สวัสดีคุณผู้ชมนะครับทุกๆคนครับ ยังอยู่กันต่อที่บ่อเดิมนะครับ เพิ่มเติมคือรอบนี้ผมขยับมาฝั่งนี้กันหน่อยนะฮะ จะได้ฟังเสียงท่อนุ่มๆของคันนี้กันหน่อย หล่อเกิน อ๋อ ก็แค่ สองหนึ่งศูนย์ นะ น่าจะ สองหนึ่งศูนย์ นะคันนี้ครับ ก็ยังอยู่กับ เอส อาร์ นะครับ หนึ่งสามห้า นะ จากบางนาแท็กเตอร์นะครับ ทีมงานจากกำมะลาไสยนะ คันนี้ สี่พัน กว่าชั่วโมงนะครับ ถามคนขับแล้วแกบอกว่าค่อนข้างที่จะประหยัดใช้ได้อยู่เหมือนกันนะ เรทน้ำมันก็น่าจะอยู่พอๆกับ หนึ่งร้อยสี่สิบ นะครับ ผมว่าน่าจะประมาณนั้นนะฮะ เพราะว่าเครื่องยนต์อะไรก็น่าจะบล็อกเดียวกันนะ ต่างกันที่รหัสนะฮะ ชมความฟาสนะครับ เร็วจัด เจองานดินแบบนี้ก็เข้าทางโกเบเหมือนกัน ส่วนรถหกล้อคันนี้ก็หล่อเหลือเกินครับ เดี๋ยวผมให้ฟังเสียงท่อนะคันนี้นะครับ โอ้ ทำไมไม่ตัดนี่ เพราะมากเลยนะคันนี้ เอาพี่ร็อกครับ พี่ร็อก ถึงจะดูมีอายุนะครับ แต่ก็หล่อเหมือนกันนะ ทีมงานจากกำมะลาไสยกาฬสินธุ์นะครับ ร้อยเก้าห้า โอ้ ฟาสเกิน รถขุดนี่ฟาสมาก คือเอาจริงๆนะทีมนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น หนึ่งสามห้า หรือว่า เอส เอ็ม นะ ผมว่าคนขับนี่ค่อนข้างที่จะฟาสมากเลยนะ นะขออีกสักตักแล้วกัน ตักสองตักแล้วกัน โอ้ร้อนมากฮะร้อนมาก ไม่ใช่ตอนบ่ายนี่ผู้รับเหมารายใหญ่จะมาซะเถอะ ร้อนอย่างเงี้ย หาเรียบร้อยครับพี่ล็อกครับ หกสูบท่อเดียวนี่แหละแม่ ผมว่านุ่มสุดละ เพราะเกิน อ่ะสี่นาทีกว่าแล้วฮะ เป็นการเก็บภาพบรรยากาศนะครับการทำงานนะมาฝากกันนะครับ ผมเองอาจจะพูดผิดพูดถูกนะมันร้อนนะครับ มันอบอ้าวมากเลย คันนี้ก็ถอยกันอย่างฟาสเลย ไปแบบนิ่มๆครับคันนี้ เสียงท่ออาจจะไม่โหดมากนะแต่ว่าแรงบิดมาเต็มครับ ปั่นฟรีเลยตอนออกตัว อ่ารถหกล้อหายแล้วฮะ หายไปแล้ว มาปรับทางกันหน่อย เอาดินแห้งมาโรยนะฝั่งนู้นก็ห้าศูนย์หนึ่งแปดนะครับ ห้าศูนย์หนึ่งแปด คูโบต้าเสียงกระหึ่มมาถึงนี่เลย อีกสองตักน่าจะเต็มนะ โอ้ทำงานคล่องตัวมากครับ รุ่นนี้ เรียบร้อยครับ โอเค เดี๋ยวพักกินน้ำกันแป๊บหนึ่งนะฮะ ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ